ได้ผัวฝรั่งทั้งที เงินเดือน 10,000 ให้พ่อแม่กินบ่มีค่า กูหากินเองก็ได้ ว่าซ่านยายจ๋าเอ๋ย คอมเมนต์ของแม่ค่อยเด้อนะ เมียฝรั่งมือใหม่นะคะ ตอบจากเงินหมื่นเนาะ พอไปไหม แต่เจอคำถามของแม่ที่เพิ่งจะได้ลูกเขยฝรั่ง แล้วอยากอวดโอ้ แล้วเปรียบเทียบคนอื่น ตอกลูกสาวกลับไปว่า เงินหมื่น แค่เงินหมื่นหาเองก็ได้ ป๊าดแม่เอ๋ยนะ บวกลบคูณหารย้อนไปเลย อายุแม่เธอเท่าไหร่ ขอถามหน่อยเหอะ คอมเมนต์เนี้ยนะคะ อายุแม่เธอเท่าไหร่ ถ้าว่าเงินหมื่นน้อยก็ปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดกินไปก่อน ไปหาเฮ็ดหาทำนะ ตั้งใจเก็บตั้งใจหา เงินเป็นก้อนเป็นกำจาก 4 จาก 5 ปี จากเพิ่นหมดแฮง แล้วค่อยเอามาให้เพิ่นเทียเดียว สิเป็นลูกเนรคุณก็ให้ปล่อยเพิ่นคูณไปสะก่อน ให้ปล่อยเพิ่นว่าไปสะก่อน ถ้าเปรียบเทียบว่าหมื่นแล้วน้อย บ่ถามไถ่ว่าลูกไปเริ่มต้นยังไง หาได้สังใด เงินจำนวนนี้ฝรั่งให้ หรือว่าลูกเจ้าของหาเองนะคะ เว้าแล้วก็ปี๊ดแทนเนาะ อีแม่เอ๋ยนะ หมายความว่าอายุยังน้อย ยังเก่ง ยังแข็งแรง ยังแกร่งนะ ยังมีแรงหาไหว คำว่าถ้าหาเงินแค่หมื่นเดียวกูหาเองก็ได้ ปล่อยเลยค่ะ นะ เพราะผู้เฒ่าน่ะแก่ลงทุกมื้อ แก่ลงทุกมื้อ เก็บเงินสะสมไว้ในกระเป๋า ไว้ยามเพิ่นเจ็บป่วยแล้วเฮามาซวนมาอุ้มเอา มันสิมีคุณค่าและภูมิใจมากกว่า ดีกว่าที่จะหยิบยื่นให้ ในเมื่อเขานำเสนอแบบนั้นบ่พอใจต้องทอนั้นทอนี้ แฮงเฮายังบ่ถึง บ่ต้องไปวิ่งตามนะ อันนี้พูดตรงๆ จากความรู้สึกที่เราอยู่ เป็นเมียฝรั่งมา 23 ปี และยายจ๋าก็เป็นคนที่กำหนดช่วยเหลือครอบครัวเองนะคะ ด้วยแรงเอง เงินเอง ทำงานเอง ไม่เอาภาระครอบครัวไปให้กับสามี เพราะเรารู้พื้นฐานความเป็นจริง การที่เขาเลือกเราแต่งงาน เขาก็อยากเป็นคู่ แล้วนี่ก็ลูกสาวก็อายุยังน้อย ฝรั่งเขาก็มนุษย์เงินเดือน จะไปเปรียบเทียบเท่าเมียฝรั่งที่เขาได้เยอะ ขึ้นเลยจ้าทางเทิงเด้อ ที่เขาได้เยอะหรือว่าเขาได้ผัวรวยเนาะ บุญวาสนามันบ่ทอกันแม่เอ๋ยนะ อย่าสู่ไปร้องไห้ ดีแล้ว ในเมื่อเพิ่นเว้าสังซี่ หมายความว่าเพิ่นเก่งอยู่ มีแฮงอยู่ ยังไหวอยู่ โตก็ให้ตั้งใจเฮ็ดงาน นับไปเลย ถ้าบ่กลับมานะ เพราะว่าบ่ได้เงินได้ก้อน บ่ได้เงินก็บ่ให้เข้าบ้าน ก็บ่ต้องกลับมา จาก 4-5 ปี 6 ปีไป เฒ่าไปอ่อนไป เดี๋ยวก็หมดแฮงไปนะ คอยมาส่วนยามเพิ่นเบิดแฮง ผู้ใดเห็นด้วยกับยายจ๋าแด่เสริมเติมเด้อ ปะโถ เนาะ จริงอยู่ของมันแพง เข้าใจ คนเฮาน่ะ มันต้องพินิจพิจารณาแรงของลูกเนาะ แรงของลูกที่ไปอยู่ และจุดเริ่มต้น การที่บ่ได้ทำงานฝรั่งให้ 10,000 หรือว่า เนี่ยมันก็คือพื้นฐานที่ดีแล้วนะคะ ถ้าเราทำงานแล้วอย่าได้คิดให้มากไปหาน้อย นี่จุดเริ่มต้นแค่เห็นเงินหมื่นไม่มีคุณค่า อีกหน่อยเงินแสนก็ไร้ค่านะคะ ไม่หาคุณค่าให้กับมันไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นนี่คือปัจจัย ผู้ใดสิว่ายายจ๋าปากบ่ดีก็ว่าเด้อ ข้อยเอาความเป็นจริงที่มาบอก เพราะกำลังใจลูกสาวเจ้าไปอยู่เมืองนอก ใช่ว่าเขาจะมี เขาเรียกอะไรอะ ต้องปรับตัวเนาะ ต้องสู้ทุกอย่าง ใช่ว่าเขาจะสบายนะ แล้วเขาก็ดิ้นรนทำยังไงอะ หาคำเว้าขอเงินจากผัวนะ ให้กับครอบครัวเนี่ย ในเมื่อเขายังบ่ได้เฮ็ดงาน พินิจพิจารณาข้อนี้ แล้วก็ฝากสาวๆ วิกฤตคือโอกาส ถ้าเขาเริ่มต้นแบบนั้นดีเลย หักดิบตั้งแต่เริ่มต้น สิได้บ่ต้องไปเมื่อยทีหลัง เสียเถอะนะ แม่ๆ ป้าๆ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะ ยายจ๋าก็ขอบคุณที่ได้แนวคิดเพิ่มเติม แม่ๆ ดีๆ หลายๆ ท่านก็บอกเสมอว่าไม่เคยที่จะเรียกร้อง แต่คนที่ไม่เรียกร้องเนี่ยมักจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เพราะลูกอ่ะ ความดี ความให้กำลังใจยิ่งมีแรงหาเงิน ยิ่งมีแรงอยากจะให้ อยากให้พ่อแม่มีหน้ามีตา แต่ก็ต้องให้เวลาลูกของตัวเองเพื่อที่จะไปหาแนวทางกอบโกยเนาะ ทำงานหาเงิน บ่ใช่แม่นผัวมึงเด้ เงินผัวเด้ มึงคือบ่ขอมา อันคนอื่นซื้อรถได้รถ คนอื่นซื้อนาใส่นา เขาก็บอกว่าเงินผัวฝรั่งทั้งนั้น แล้วมึงคือขอผัวบ่ได้ ขี้เหนียวขี้ถี่ หาใหม่ ทิ้งไปเลยนะ เอารวยๆ คำเนี้ยเดือดคัก บ่ได้หาง่ายปานนั้นเด้อนะ รวยได้เขาก็สิมาให้เจ้าปานนั้นบ่ ฝากแด่นะ ฝากแด่แม่ๆ ทั้งหลายขานะคะ ยายจ๋าเป็นกระบอกเสียง เป็นปากปลาร้าปากหมาอยู่ตรงนี้ เปิดเสียงให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นความเป็นจริง และก็ได้ยืนอยู่เป็นกำลังใจให้สาวๆ น้องๆ ที่ไปเริ่มต้นใหม่ วิกฤตคือโอกาสนับ ร้ายตั้งแต่แรกเราก็ดัดไปเลย ดัดนะไม่ใช่ดัดพ่อดัดแม่ ดัดเรานี่แหละ ให้เข้มแข็ง ให้ใจแข็ง ให้จัดการให้ถูก ให้มีซะก่อน ถ้าคิดจะเป็นเสาหลักของครอบครัว เราต้องมีเงินรองในกระเป๋าตัวเอง และแบ่งปันให้ครอบครัวให้ถูก ให้พ่อแม่ก็เช่นกัน ทดแทนคุณ ย้ำ ย้ำคำว่าทดแทนคุณไม่ทำให้เราเดือดร้อนและลำบากใจเลย แต่ถ้าทดแทนกิเลส ทดแทนกิเลส แค่เสนอให้ ไม่รับ แถมยับ เหยียบย่ำซ้ำเติม บ่มีคุณค่าเงินหมื่น ปะโถ นะ เป็นข้อยเด้อ หันหลังเงียบกิ๊บ กลับบ้านแนบ ปล่อยให้หายไปจัก 3 ปี เก็บเงินเด้อ 3 ปี 4 ปี เก็บเงินบ่ส่งให้ผู้ใดนี่ไหวนะ แล้วค่อยว่ากันใหม่ จุดปัจจัยสำคัญนะคะ เราเสริมเติมกิเลสไม่ได้ อย่าไปเสียใจ ทุกคน ถึงพ่อแม่จะเปรียบเทียบเท่ากับคนอื่นก็อย่าได้สน อย่าได้แคร์ บุญวาสนาเราได้เท่านี้ แต่ถ้าเรามีแรงที่จะทำที่จะเก็บเนาะ เซฟ แบ่งปันช่วยเหลือครอบครัว และก็แบ่งปันไว้เซฟตัวเอง อย่าลืมข้อนี้ย้ำ เราอยู่เมืองนอก เราต้องมีต้นทุนไว้เซฟตัวเอง ผัวจริงอยู่ยามนี้ดีกับเรา แต่พรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง ไม่มีอะไรการันตี ยามเราลำบาก อย่าคิดอย่าฝัน ว่าคนทางบ้านจะนำเสนอ ส่งเงินย้อนกลับไปให้พวกเรา ไม่มีวัน ตัวยายจ๋ายังใช้คำว่าไม่มีใคร ไม่มีวัน เพราะฉะนั้นคำนี้เราคิดไว้ย้ำเพื่อป้องกันตัวเองนะ เพราะเมืองนอกอะเวลาเราเจ็บหรือเราล้ม เดียวดายนะ อยู่นี่แวะกินข้าวข้างบ้าน บ้านน้าบ้านอาได้อยู่เด้ อยู่พุ้นบ่มีผู้ใดยื่นให้เรากินนะ อย่าลืมข้อนี้ แล้วหนึ่งสำคัญน้องก็เอาลูกไปด้วยเนาะ ลูกก็ยังเล็ก ตั้งใจ อย่าเสียเวลาร้องไห้หรือเสียใจน้อยใจกับคำพูดพ่อแม่ ก้าวไปแล้วหันใจอึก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 เข้าไปแล้วเดินสู้หางานหาเงินนะ ไม่คุยเลย ถ้าคุยแล้วไม่สบายใจน่ะ ปิดไปเลยนะ รอเบิง หรือว่าหาประเภทอะไร เฟซบุ๊กเพื่อนข้างบ้าน ถามเจ็บถามป่วย เอาไว้เสริมตอนหั่น มันสิเป็นความภาคภูมิใจ ตอนนี้สิด่าสิแซงตามชาวบ้านก็ปล่อยเพิ่นไปสาก่อน แฮงเฮายังบ่ถึงนะ คุณสาว <laughs> เนาะ ก็หวังเป็นกำลังใจนะ บางครั้งอะ เสียใจอยู่อย่างนะ ยายจ๋านั่งอยู่นี้ได้ยินบางคนเขาจะพูดเสมอว่า พูดกับพ่อกับแม่ ถ้าเขาเข้าใจหรือฟังมันก็ดีสิ แต่ของหนูบอกเลยไม่ฟังนะ เอาแต่คำเทียบเท่าแช่งด่าสารพัด โอ้ย เอาตรงๆ ย้ำอีกละเรื่องเนี้ย เราเป็นผู้ดูแลเขา ถึงเขาจะแช่งจะด่าเรา มันไม่มาหาเราหรอก เราไม่เคยทำผิดกับเขา มันจะย้อนกลับหาเขาในยามเราบ่ส่งขึ้นมา เขานั่นแหละจะลำบากนะ แม่นบ่ พี่น้องทุกคน คิดเห็นเป็นจังใดเสริมเติมให้ด้วยนะคะ มาเม้นๆเลย ปะโถ เงินหมื่นบ่มีคุณค่าพะนา หมายความว่ามีแฮงอยู่ การหาเงินเมืองไทยเอาจริงๆนะคะ พ่อยายจ๋าแม่ยายจ๋าเนี่ย สมัยแกยังอยู่เนาะ แกเป็นคนขยัน แกมีเงินส่วนตัวของแกนะ การที่พ่อแม่ให้กำลังใจลูก ถามสารทุกข์สุขดิบ ความรู้สึกเกริ่นกล่าวในทางที่ดี บอกเลยนะ พลังกำลังใจคนที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่ง ยังไงเขาก็มาเกื้อหนุนจุนเจือ ยังไงเขาก็อยากให้พ่อแม่มีหน้ามีตาอยู่และ เพียงแค่รู้จักรอและให้พลังกำลังใจเขา เขาทำเต็มที่กันทุกคนนะคะ สำหรับคำว่าพ่อและแม่เนาะ วันนี้ก็ฝากไว้พินิจพิจารณาเบิ่งนะ เก่งอยู่แกร่งอยู่ บ่ผิดที่เฮาจะปล่อย เพื่อที่สร้างหลักปักฐานให้ตัวเองเข้มแข็งก่อน แล้วค่อยช่วยเหลือ ถ้ายามเจ็บป่วยมาเราไม่มีเงินช่วยเหลือ นั่นเราจะมีบาปคาใจตลอดเวลา ยิ่งกว่าแค่คำแช่งด่านะ ขอเป็นกำลังใจเด้อกับคอมเมนต์นี้